เราอยู่ในโลกที่สวยงาม แต่ขยะล้นเกินจะรับไหว ถ้าเราช่วยกันอย่างตั้งใจ โลกจะกลับมาสดใสในเร็ววัน สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอภิชายะอนันต์ ชื่อเล่นชื่อน้องกะทิ และเพื่อนๆของหนู เอย่า และอลันค่ะ พวกเราเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนปรินส์รอยแยลวิทยาลัยค่ะ ชุดของหนูมาในธีมดอกไม้สื่อถึงสิ่งแวดล้อมของโลกที่สวยงาม ชุดของหนูทำมาจากชุดเก่าที่หนูไม่ได้ใส่แล้วนำมาตกแต่งด้วยโฟมของผลไม้ กล่องนม และถุงพลาสติกที่ได้มาจากการซื้อของค่ะ
ชุดของหนูมาในธีมผีเสื้อ ซึ่งสื่อถึงสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่บนโลกของเราร่วมกัน ชุดของหนูทำมาจากเสื้อผ้าเก่าที่ไม่ได้ใช้แล้ว ตกแต่งด้วยผีเสื้อ ซึ่งทำมาจากกล่องกระดาษลัง กล่องนม ถุงขนม และหลอดดูด
ชุดของผมมาในธีมดวงดาว สื่อถึงความสัมพันธ์และผลกระทบจากความสัมพันธ์ของสิ่งแวดล้อมและสิ่งมีชีวิต ดังวลีเด็ดที่คุ้นหูว่าเด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาว ชุดของผมทำจากเสื้อผ้าเก่าตกแต่งด้วยดวงดาว เริ่มจากเสื้อดวงดาวทำจากหลอดดูดและแผ่นซีดี กางเกงทำจากเศษผ้าหลากสี และหมวกหุ้มด้วยฝาขวดน้ำและหลอดดูด
คนส่วนใหญ่มัก
วันนี้พวกเราจะมารณรงค์เรื่องการคัดแยกขยะ ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญที่ส่งผลต่อสิ่งมีชีวิต และคุณภาพชีวิตของเราทุกคน ขยะที่เราทิ้งไปในแต่ละวัน หากไม่ได้รับการจัดการอย่างถูกต้อง ก็อาจจะกลายเป็นปัญหาที่ใหญ่ขึ้น ทั้งในแง่ของการเกิดมลพิษ การสิ้นเปลืองทรัพยากร และการสร้างภาระให้กับสังคมและโลกของเรา
คนส่วนใหญ่มักทิ้งขยะเศษอาหารรวมกันขยะทั่วไป ซึ่งทำให้การคัดแยกก่อนการนำไปรีไซเคิลและการกำจัดเป็นไปได้อย่างยากลำบาก ขยะพลาสติกปนเปื้อนที่ไม่ได้ถูกแยกตั้งแต่ต้นทาง ส่วนใหญ่จะกลายเป็นขยะกำพร้าที่ถูกกำจัดด้วยการเผา ซึ่งก่อให้เกิดปัญหาสิ่งแวดล้อมต่างๆตามมา ดังนั้นการแยกขยะก่อนทิ้งลงถังจะช่วยให้สามารถส่งต่อขยะไปรีไซเคิลได้ง่ายขึ้นมาก ดังนั้น วันนี้ เราจะมาแนะนำให้รู้จักกับถังขยะสีสีกันก่อนนะคะ จะได้แยกขยะให้อย่างถูกต้องค่ะ
เมื่อคนยังไม่หยุดทิ้งและขยะยังไม่หยุดเกิด ก็ถึงเวลาที่พวกเราจะหันมาช่วยกัน เพียงแค่การตระหนักถึงกฎแห่งธรรมชาติ ว่าด้วยความสัมพันธ์เชื่อมโยงเป็นหนึ่งเดียวกัน The oneness การกระทำเรื่องเล็กๆ อย่างขยะในมือเพียงชิ้นเดียว แต่ส่งผลถึงเรื่องยิ่งใหญ่ระดับโลก พวกเรามาร่วมลดภาวะโลกร้อน ด้วยเรื่องใกล้ตัวที่ทุกคนสามารถทำได้อย่างง่ายๆ เริ่มต้นเพียงเล็กน้อยที่สามารถส่ง ผลลัพธ์ได้อย่างมหาศาล เพียงแค่เริ่มจากการแยกขยะก่อนทิ้ง ทิ้งขยะให้ลงถัง และช่วยกันลดขยะกำพร้าโดยการ reuse และ recycle กันนะครับ ก่อนอื่นเราต้องรู้จักประเภทของถังขยะก่อน จะได้คัดแยกขยะก่อนทิ้งลงถังได้อย่างถูกต้อง ซึ่งมีอยู่ 4 ประเภท ได้แก่ ถังสีเขียวไว้ทิ้งเศษผักและผลไม้ ขยะที่ย่อยสลายเพื่อเอาไปทำเป็นปุ๋ยอีกที
ถังสีฟ้าไว้ทิ้งทั่วไปไม่ต้องสี เศษกระดาษหรือซองบะหมี่อะไรที่ไม่ได้ใช้ต่อ
ถังสีเหลืองเพื่อทิ้งขยะรีไซเคิล ขวดน้ำกล่องนมช้อนส้อมหรือแม้แต่พลาสติกใส
ถังสีแดงไว้ทิ้งขยะอันตราย กระป๋องสเปรย์หน้ากากที่ใช้ต้องทำลายมัน หากทิ้งทุกวิธีจะลดปัญหาได้หลายอย่าง
ตอนนี้ทิ้งกันเกลื่อนกลาดน้ำท่วมบ่อยครั้งก็เพราะระบายไม่ไหว แถมยังส่งกลิ่นเหม็นไม่ดีต่อลมหายใจ
ทิ้งขยะให้
เป็นเรื่องง่าย ปัญหามากมายลดได้ที่ตัวเรา
เราต่างรู้ดีว่าปัญหาขยะถือเป็นปัญหาที่ใหญ่ระดับโลก แต่การคัดแยกขยะก่อนทิ้งลงถังเป็นวิธีที่ง่ายที่สุด ในการช่วยสิ่งแวดล้อมที่เริ่มได้จากตัวเราเอง ซึ่งจริงๆ แล้วการทำเพื่อสิ่งแวดล้อมคือการทำเพื่อตัวเราเอง หากสิ่งแวดล้อมดี เราก็จะสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างสะดวกสบาย รวมทั้งปลอดภัยมากขึ้น เพราะใครๆ ต่างก็อยากอยู่ในบ้านที่สวยงามและสะอาด พวกเรา จึงอยากเชิญชวนทุกท่านมาร่วมด้วยช่วยกันคัดแยกขยะก่อนทิ้งกันนะครับ ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ